เปิดคลิปบุ๋มปนัดดายกหูคุยกับแหม่มโพธิ์ดำ ตบท้ายต้องเจอกับนายก
อ่ะพี่ลองคุยกับพี่บุ๋มอ่ะ พี่บุ๋ม ปนัดดา
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่บุ๋ม แหม่มโพธิ์ดำตัวจริงเลย นะคะ
เหรอ เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยเอมี่เป็นห่วงสังคมมากแล้วเอมี่เห็นแบบว่า เด็กเด็กพวกนั้น มันอยู่ในแบบเนี้ยสภาพแบบเนี้ยเอมี่ก็อดทนไม่ไหวที่จะ ออกมาเปิดเผยตัวตน คุณบุ๋มเข้าใจไหมคะ อ่าฮะ
อื มไม่เข้าใจเพราะว่า
ค่ะ
นักแสดงพิธีกรชื่อดังบุ๋ม ปนัดดาที่ไม่ว่าเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังก็ได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนคลับทั้งประเทศแต่ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังคลิปที่เธอนั้นคุยกับผู้หญิงรายหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นแหม่มโพธิ์ดำโดยเธอระบุแคปชั่นเมื่อบุ๋มได้คุยกับแหม่มโพธิ์ดำตบท้ายคือพีคมากปลายสายยืนยันว่าคือแหม่มโพธิ์ดำตัวจริงชื่อเอมมี่คือเห็นคนลำบากมีปัญหามากในตอนนี้ตัวเองเคยจนมาก่อนเลยต้องออกมาเปิดเผยตัวเองเอมมี่ไม่จำเป็นต้องโกหกว่าเป็นแหม่มโพธิ์ดำเอมมี่ต้องการช่วยเหลือสังคมบุ๋มเข้าใจใช่ไหมคะสังคมตอนนี้ต้องเจอเอมมี่อยากเจอเอมมี่เหมือนกันเลยต้องออกมาเปิดเผยตัวตนบุ๋มถามต่อว่าคุณเอมมี่อยู่ที่ไหนปลายสายบอกว่าอยู่บรม70ทำงานตลาดหลักทรัพย์บุ๋มถามกลับว่าทำเพจแหม่มโพธิ์ดำมานานหรือยังปลายสายบอกว่าตัวเองไม่ได้สร้างเพจตัวเองแต่ตัวเองคือฉายาแหม่มโพธิ์ดำคนเอาชื่อไปแอบอ้างเพราะเห็นตัวเองมีอำนาจอิทธิพลเขาก็เลยไปสร้างเพจนี้ขึ้นมาเอมี่ไม่ใช่คนโกหกตอแหลเรื่องแบบนี้คอขาดบาดตายแถมบอกว่าเห็นบุ๋มพูดถึงตัวเองในข่าวรู้ได้ยังไงว่าตัวเองรวยเล่นหุ้นงานนี้บุ๋มทำหน้างงหนักมากพร้อมพูดอีกว่าคุณเอมมี่คะแหม่มโพธิ์ดำตัวจริงอยู่ต่างประเทศบุ๋มรู้จักกันดีปลายสายยังยืนยันว่าไม่ใช่บุ๋มเลยบอกว่าการที่คุณแอบอ้างแล้วตอนนี้แหม่มโพธิ์ดำโดนคดีอยู่คุณเอมมี่รับได้ใช่ไหมรับได้งั้นเชิญเลยค่ะแหม่มโพธิ์ดำคดีเยอะนะคะคดีอาญาด้วยค่ะถ้าคุณเอมมี่เป็นแหม่มโพธิ์ดำจริงต้องรู้ว่ามีคดีอะไรบ้างนะคะเพราะตอนนี้พรบคอมพิวเตอร์ไม่ต่ำกว่า20คดีติดคุกไม่ต่ำกว่า50ปีถ้าคุณเปิดตัวเป็นแหม่มโพธิ์ดำโดนแน่นอนบอกด้วยความเป็นห่วงปลายสายบอกขนาดนั้นเลยเหรอคะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะก็อยู่เฉยๆบุ๋มบอกว่าไม่อยู่เฉยๆค่ะแหม่มโพธิ์ดำเอาเรื่องคนอื่นมาแฉโดนชาวบ้านแจ้งความไปไม่ต่ำกว่า20คดีไปไปมาๆคุณเอมมี่บอกเอมมี่ไม่ได้ทำเพจเองถ้าอย่างนั้นคงต้องเจอกับท่านนายกเพราะทราบดีว่าตัวเองคือแหม่มโพธิ์ดำก็ทำเอาบุ๋มแทบจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่สวนกลับไปว่าต้องเจอท่านประยุทธ์แล้วค่ะถึงจะช่วยคุณได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com
อ่ะพี่ลองคุยกับพี่บุ๋มอ่ะ พี่บุ๋มปนัดดา
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่บุ๋ม แหม่มโพธิ์ดำตัวจริงเลย นะคะ
เหรอ เหรอ
ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยเอมี่เป็นห่วงสังคมมากแล้วเอมี่เห็นแบบว่า เด็กเด็กพวกนั้นมันอยู่ในแบบนี้สภาพแบบนี้เอมี่ก็อดทนไม่ไหวที่จะ ออกมาเปิดเผยตัวตนคุณบุ๋มเข้าใจไหมคะ อ่าฮะ
อื มไม่เข้าใจเพราะว่า
ค่ะ เอมี่
เพราะว่า
ทำไมต้องแบบว่าออกมาแบบโกหกดราม่าว่า เอมี่ไม่จำเป็นต้องออกมาโกหกว่าเอมี่ไม่ใช่แหม่มโพธิ์ดำเข้าใจไหมคะเพราะเอมี่ต้องการที่จะออกมาช่วยเหลือสังคม อย่างน้อยอ่ะสังคมตอนนี้เขาก็ต้องการเอมี่อยู่เหมือนกันใครๆก็อยากจะเจอเอมี่เหมือนกัน
ไม่
เอมี่จำเป็นต้องออกมาเปิดเผยตัวตน ค่ะ <laughs> คือว่าเอมี่เป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆก็เป็นผู้ดีมาตั้งแต่เกิดเอมี่ไม่ใช่อย่างนั้นเอมี่ก็เคยจนมาก่อน
<laughs> แล้วตอนนี้คุณเอมมี่อยู่ที่ไหนคะ
เข้าใจ ตอนนี้เอมี่อยู่ซอยบรม70ค่ะ
อืมคุณเอมมี่ทำอาชีพอะไรคะ
ค่ะค่ะ อ๋อเอมี่ทำเกี่ยวกับการเงินค่ะตลาดหลักทรัพย์ ซื้อขายหุ้นไทยและตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
อืม แล้วคุณเอมมี่ทำเพจแหม่มโพธิ์ดำมานานหรือยัง
ต่างค่ะตัวเอมี่เองเอมี่ไม่ได้มานั่งสร้างเพจตัวเองแต่คือเอมี่คือแหม่มโพธิ์ดำคุณบุ๋มเข้าใจไหมคะ ฉายาเอมี่คือแหม่มโพธิ์ดำนะคะคนที่เขาเอาเห็นเขาเอาชื่อเอมี่ไปแอบอ้างเนี่ยเขาเห็นว่าเอมี่แบบว่ามี อำนาจ มีอิทธิพลเขาก็เลยเอาไปสร้างเพจพวกนี้ออกมา
คุณเอมมี่เป็นอาชีพอะไรนอกเหนือจากเล่นหุ้นหรืออสังหาแล้วมีอำนาจมีอิทธิพลนี่คือมี
อ๋อ อสังหาริมทรัพย์อุตสาหกรรมนะคะ
แฟน แล้วแฟนทำอาชีพอะไรคะ
นะคะ กองทุ นส่วนบุคคล
แฟนทำอาชีพอะไรคะ
แฟนเอมมี่ที่จดทะเบียนนี้คนนี้ก็คือ คนอเมริกาแต่เอมมี่ก็เลิกกับเขาไปแล้ว
อื
ค่ะ
ม
แต่คือว่านามสกุลเอมมี่ก็ยังค้างคาอยู่ ค่ะ
อืม
อ่าฮะคือว่าอันนี้เรื่องจริงเลยเอมมี่ไม่ต้องการที่แบบเอมมี่เป็นคนที่ไม่ชอบโกหกตอแหลนะคะมันอันนี้มันเรื่องคอขาดบาดตายมันไม่ใช่มานั่งไม่ใช่เวลามานั่งโกหก เอมมี่ดูในข่าวเห็นคุณบุ๋มพูดถึงเอมมี่เอ๊ะก็ยังนึกอยู่คุณบุ๋มรู้ได้ไงว่าเอมมี่ รวยหรือเอมมี่เล่นหุ้นอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เอมมี่ก็ไม่
เอ่อ คุณเอมี่คะแหม่มโพธิ์ดำตัวจริงอยู่ต่างประเทศค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะแล้วบุ๋มรู้จักกันดีเพราะว่า
ไม่ใช่ค่ะ
คุณเอมี่การที่คุณเอมี่แอบอ้างแล้วจะมีคดีติด คดีที่ตอนนี้แหม่มโพธิ์ดำโดนคดีอยู่คุณเอมี่รับได้ใช่ไหม
รับได้เอมี่กล้าออกไป
โอเค
เอมี่คือแหม่มโพธิ์ดำ
โอเค งั้นเชิญเลยค่ะเพราะว่าคดีเยอะมาก
นะคะเอมี่ทำไมต้องไปโดนคดีพวกนั้นด้วยคะเอมี่ไม่เข้าใจ
นะคะ อ๋อไม่ทราบเอ้าก็เพราะคุณเอมี่เป็นแหม่มโพธิ์ดำไง
ฮะ
แหม่มโพธิ์ดำมีคดีเยอะเป็นคดีอาญาด้วยนะคะ
มันคดียังไงล่ะคะไม่เข้าใจ
เอ้าคุณเอมี่ถ้าคุณเป็นแหม่มโพธิ์ดำจริงคุณต้องรู้ว่าคุณโดนคดีอะไรเพราะตอนนี้เนี่ยเป็นพรบคอมไม่ต่ำกว่า20คดีคุณเอมี่ติดคุกไม่ต่ำกว่า50ปี
มันเป็นยังไงคะไม่
ดังนั้นถ้าคุณเอมี่เปิดตัวไปว่าเป็นแหม่มโพธิ์ดำผมบอกได้เลยว่าคุณเอมี่โดนคดีตามมาแน่นอน
ทราบ
อันนี้บอกด้วยความเป็นห่วงนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คุณเอมี่ คุณต้องรู้ว่าคุณทำอะไรไปบ้าง
ค่ะค่ะ
คุณ
เอมี่ทำอะไรไปล่ะคะเอมี่อยู่เฉยๆของเอมี่
เอ้าแหม่มโพธิ์ดำโพสต์แต่ละเรื่องโดนแจ้งความเยอะมากแล้วนะคะ
แล้วแต่เอมี่ก็อยู่เฉยๆ
เป็นคดีความเนี่ยคือ คุณเอมี่ไม่ได้อยู่เฉยๆถ้าคุณเอมี่เป็นแหม่มโพธิ์ดำคุณเอมี่ไม่อยู่เฉยๆ
เหรอคะ
คุณเอมี่แฉเรื่องชาวบ้านซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็ไม่ยอม
เหรอคะ
แล้วเขาแจ้งความมากกว่า20คดีไม่ต่ำกว่า50ปีที่คุณเอมี่จะอยู่ในคุกคุณเอมี่โอเคใช่ไหม
โอ้โหถ้าขนาดนั้นเลยเหรอเขาเอาเอมี่ไปพูดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ ไม่ได้ไปพูดค่ะแจ้งความเป็นคดีอาญาเรียบร้อยแล้วค่ะ
เหรอคะถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม ถ้าคุณเอมี่เปิดตัวปุ๊บมันไม่ได้แค่นักข่าวที่จะสนใจแต่คดีต่างๆมันตามตัวคุณเอมี่แน่นอน
อ๋อ อืมเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
แปลกมากเลยนะคะ
ไม่แปลกเลยค่ะ คุณเอมี่ไปตามดูได้ค่ะว่าเขาตามหาตัวคุณเอมี่อยู่ค่ะ
แล้วเอมี่ก็ออกมาอย่างนี้เอมี่ก็งงแล้วทำไมทุกคนก็ถามว่าเอมี่ไม่กลัวเหรอเอมี่จะไปกลัวอะไรเอมี่ก็อยู่ของเอ็มี่เฉยๆ
ก ไม่ต้องกลัวไม่มันไม่เฉยหรอกค่ะถ้าคุณเอมี่ทำเพจจริงคุณเอมี่ไม่ได้เฉยนะ
เอมี่ไม่ได้มานั่งทำเพจเองนะคะเอมี่ไม่ได้แบบ
อ้าวไม่ได้ทำเพจเองก็ถือว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ใช่แหม่มโพธิ์ดำเพราะแหม่มโพธิ์ดำพิมพ์เองค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณเป็นแหม่มโพธิ์ดำยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบ เพราะเป็นคดีที่เขาแจ้งแหม่มโพธิ์ดำค่ะ ยังไงอันนี้บุ๋มอันนี้บอกด้วยความเป็นห่วงแค่นั้นเอง บาง
ขนาดนั้นเลยเหรอคะอย่างนี้เอมี่ต้องเจอท่านนายกรัฐมนตรีแล้วแหละเอมี่อยากจะ
ครับ
คนที่รู้
เจอเลยค่ะเจอเลยค่ะ
คนที่ทราบดีจริงๆอ่ะ
ค่ะ
คือท่านนายกรัฐมนตรีท่านรู้ ว่าเอมี่คือแหม่มโพธิ์ดำ
ค่ะก็ขอ
เอมี่ไม่ได้ออกมาเพื่อแบบว่าจะมา
เจอ เลยค่ะเจอท่านประยุทธ์เลยค่ะ
เอมี่ไม่ได้มา
ต้องระดับท่านประยุทธ์แล้วค่ะที่สามารถที่จะช่วยคุณเอมมี่ได้
สร้างปัญหากับใครนะคุณบุ๋ม ค่ะได้ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ